ข่าวแรกของเรานะคะมาที่โมโนเน็กซ์ค่ะที่ได้ร่วมเป็นเจ้าภาพสวดพระอภิธรรมศพของหม่อมน้อยในคืนที่2นะคะที่วัดเทพศิรินทร์ค่ะ โดยวันนี้ณศาลากลางน้ำวัดเทพศิรินทราวาสราชวรวิหารผู้บริหารบริษัทโมโนเน็กซ์จำกัดมหาชนคุณปฐมพงศ์ศิรชัยรัตน์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทโมโนเน็กซ์จำกัดมหาชนคุณธัญญาวชิระบรรจงประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายผลิตรายการบริษัทโมโนเน็กซ์จำกัดมหาชนคุณสิริเหลืองสวัสดิ์กรรมการบริษัทโมโนเน็กซ์จำกัดมหาชนคุณปิติฤดีสิริสัมพันธ์ผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายกำกับดูแลและสื่อสารองค์กรบริษัทโมโนเน็กซ์จำกัดมหาชน และคุณนันทพันธ์แสงชัยผู้ช่วยผู้อำนวยการสถานีโทรทัศน์ช่อง MONO29 ได้ร่วมเป็นเจ้าภาพพิธีสวดอภิธรรมศพหม่อมหลวงพันเทวนพเทวกุลในคืนที่2ซึ่งถึงแก่กรรมเมื่อวันที่15กันยายนด้วยโรคมะเร็งปอดสิริรวมอายุ68ปีค่ะ สำหรับบรรยากาศสวดอภิธรรมในวันนี้ก็มีเหล่าลูกศิษย์ที่รักในวงการบันเทิงต่างเดินทางมาร่วมไว้อาลัยนะคะทั้งนี้พิธีบำเพ็ญกุศลสวดพระอภิธรรมศพหม่อมน้อยจะมีไปจนถึงวันศุกร์ที่23กันยายนเวลา 19 นาฬิกาและพิธีพระราชทานเพลิงศพในวันเสาร์ที่24กันยายนนี้ค่ะ